ค่ะ ต่อไปค่ะคณะกรรมการขออภัยค่ะคณะกรรมาธิการศึกษาการจัดทำและติดตามการบริหารงบประมาณสภาผู้แทนราษฎรลงพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำพูค่ะติดตามการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน นายชัยยาพรหมมาประธานคณะกรรมาธิการศึกษาการจัดทำและติดตามการบริหารงบประมาณสภาผู้แทนราษฎรและคณะค่ะลงพื้นที่อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูติดตามการบริหารงบประมาณในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในโครงการซ่อมสร้างถนนลาดยางแบบผิวจราจร พาราแอสฟัลติกคอนกรีตสายบ้านยางหล่อตำบลยางหล่อบ้านหนองคังคาตำบลหนองกุงแก้วอำเภอศรีบุญเรืองค่ะความยาวกว่าสองกิโลเมตร
เพื่อให้ได้รับการสนับสนุนงบประมาณในการดำเนินงานนะคะ เนื่องจากพื้นผิวจราจรเนี่ยมีความเสียหายเป็นหลุมเป็นบ่อระยะทางกว่า แปด กิโลเมตรเนี่ยค่ะ ส่งผลให้รถเล็กเนี่ยสัญจรไปมาได้ลำบาก และก็เกิดอุบัติเหตุหลายเทื่อค่ะน้องเมย์
อืมค่ะ
ปัจจุบันค่ะเทศบาลตำบลยางลอเนี่ยเพิ่นก็ได้ดำเนินการซ่อมแซมปะพื้นผิวจราจรเป็นการชั่วคราวในรูปแบบขนมครกว่าซั่นเพิ่นว่านั่น
อืม
เพื่อให้การสัญจรสะดวกขึ้น สำหรับถนนเส้นดังกล่าวค่ะเป็นถนนสายเศรษฐกิจเส้นหลักของตำบลยางลอที่เชื่อมไปยังจังหวัดหนองบัวลำภูและก็จังหวัดเลยน้องเมย์เคยผ่านบ่ค่ะเส้นเนี่ย
โอ้ยยังบ่เคยผ่านเลยอ่ะ
เส้นนี้มันจะเป็นถนนสองเลนเด้ที่ใช้ในการสัญจรข้ามจังหวัดเนี่ยรวมทั้งขนส่งสินค้าทางการเกษตรส่วนใหญ่เนี่ยสิเป็นผลผลิตอ้อยโดยเฉพาะในช่วงเดือนธันวาคมจนฮอดเดือนมีนาคมนี่แหละ
อ๋อ ค่ะซึ่งเป็นช่วงเก็บเกี่ยวผลผลิตทำให้การจราจรเนี่ยคับคั่งตลอดจนรถบรรทุกหินสัญจรผ่านเส้นทางเป็นประจำค่ะซึ่งประธานคณะกรรมาธิการศึกษาการจัดทำและติดตามการบริหารงบประมาณสภาผู้แทนราษฎรกล่าวว่าการลงพื้นที่ในครั้งนี้จะเร่งผลักดันประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการบูรณาการการดำเนินงานให้เกิดเป็นรูปธรรมโดยเร็วค่ะเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่ใช้ถนนเส้นทางดังกล่าวไปฟังเสียงท่านชัยยาพรหมมากันค่ะ
ถ้าหากว่าเราทำความเข้าใจว่าบทบาทของผู้แทนราษฎรในปัจจุบันนี้เนี่ยเป็นบทบาทของการที่มาดูโครงสร้างใหญ่ของประเทศ ไปแก้ไขกฎหมายที่มันอาจจะเป็นอุปสรรคต่อการทำงานของท้องถิ่นเองของจังหวัดเองของประเทศเองเนี่ยอันนี้เป็นหน้าที่ของเรา แต่ว่าหน้าที่ของการแก้ไขปัญหาประชาชนเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของท้องถิ่นแต่ท้องถิ่นเขาต้องมีเครื่องมือเขาเขาต้องมีงบประมาณเขา ตรงนี้เป็นภาระหน้าที่ที่ทางฝ่ายสภาเนี่ยซึ่งสภาเองก็เป็นก็เป็นก็เป็นปลายทางแล้วนะครับ ปลายทางที่ว่าเวลางบประมาณเข้าสู่สภาเนี่ย เรามีหน้าที่ดูได้ว่าเหมาะสมไม่เหมาะสม แต่เราไม่สามารถที่จะไปแปรยติไม่สามารถไปเพิ่มงบประมาณให้เขาได้ แต่เราต้องเราต้องอธิบายว่ากว่ามันจะไปถึงปลายน้ำเนี่ยต้นน้ำมันต้องดำเนินการอย่างไร
อ๋อเพิ่นกำลังหางบประมาณมาซ่อมให้อยู่พี่น้องก็ใจเย็นๆกันแล้วกันเนาะค่ะ
อืม ค่ะ